สวัสดีค่ะ ดาวจากเพจ Fit Kab Dao นะคะ ดาวเป็น Fitness trainer และ Fitness model ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ดาวมีข่าวดีมาบอกทุกคนค่ะ นั่นก็คือดาวกำลังจะจัด challenge 30 วันฟรีค่ะ และ challenge นี้นะคะ เป็น challenge ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยาวนานมากๆ ถึง 30 วันเลยทีเดียว ที่สำคัญคุณไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะคะ เพื่อเข้าร่วม challenge นี้ และครั้งที่แล้วในที่ดาวจัด challenge แบบนี้ไปนะคะ มีคนเข้าร่วมมีคนสนใจเยอะมากๆ ถึง 80,000 คนเลยค่ะ และนี่คือ 3 เหตุผลค่ะ ว่าทำไมคนถึงชอบ challenge นี้นะคะ เหตุผลแรกเนี่ยคุณจะได้ทุกอย่างค่ะที่ทำให้เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะ อย่างเช่นวิดีโอออกกำลังกายนะคะ ตารางอาหาร แล้วก็การดูแลจากทีมโค้ชค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คุณจะได้ไปเลยฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะคะ แล้วก็เหตุผลที่2เนี่ยก็คือการออกกำลังกายตามของเราเนี่ยคือสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆค่ะ และไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ คุณสามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็ฟิตหุ่นตาม challenge นี้ได้เลยค่ะ และอันที่ 3 ค่ะ อันสุดท้ายนะคะสำคัญที่สุดก็คือเราจะฟิตหุ่นไปด้วยกันค่ะ คือ challenge นี้นะคะ คุณไม่ต้องทำเองอยู่ที่บ้านคนเดียว ให้มันน่าเบื่อให้รู้สึกท้อนะคะ ก็คือเราจะทำไปพร้อม ๆ กับเพื่อนอีกหลายพันคนค่ะ ฉะนั้นนะคะ เราจะมีกำลังใจในการลุกขึ้นมาทุกวันในการออกกำลังกายแล้วก็ฟิตหุ่นพร้อมไปกับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าหากว่าการฟิตหุ่น การที่อยากมีสุขภาพดีเนี่ยเป็นเป้าหมายของคุณตอนนี้นะคะ ดาวคิดว่า challenge 30 วันของ Fit Kab Dao เนี่ยเป็นคำตอบให้กับคุณค่ะ หลังจากที่คุณเข้าร่วม challenge แล้วนะคะ ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีวิดีโอการออกกำลังกาย ตารางอาหารและโค้ชค่ะที่รอคุณอยู่ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนอกจาก challenge นี้เนี่ยจะทำให้คุณได้หุ่นสวยแล้วนะคะ คุณยังมีสิทธิ์ที่จะชนะ iPad ด้วยค่ะ อันนี้นะคะดาวจะมาแจกด้วย ก็ถ้าใครนะคะอยากลุ้นรับนะคะ อย่าลืมค่ะกดเข้าร่วม challenge ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใน challenge นะคะ รีบๆเข้าร่วมตอนนี้เลยก่อนที่จะเต็มแล้วก็จะปิด challenge แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มพร้อมกันวันจันทร์นี้แล้วค่ะ กดข้างล่างเลยนะคะ